ผมว่ามันไม่มาหรอกไอ้เหี้ยมันนาครึ่งหลอดนะฮะเอ้ยมันมาครับมันมามันมามึงก็ไปอ้าวเดี๋ยวก่อนหลอดเซลฟี่มาจากไหนโอ้โหพี่แกสู้ครับผมสู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผมลิกครับผมกลับมาสู่เกม Hero of Universe ครับหรือว่า HoN นั่นเองนะฮะและวันนี้เราอยู่กับรายการ HON Random Series นะครับก็ใครที่ยังไม่รู้นะครับว่ามันคือรายการอะไรนะฮะมันคือรายการที่ผมจะสุ่มกดเข้าไปดูเพื่อนๆที่กำลังเล่นอยู่นะตอนนี้เลยนะครับผมในรายชื่อเพื่อนของผมนะครับในโหมดให้คำแนะนำการเล่นตรงนี้เลยนะครับผมก็พูดง่ายๆผมไม่ได้มาเล่นเองนั่นเองนะครับผมจะไปดูคนอื่นเล่นแล้วก็พากย์ซะให้มันเละไปเลยนะครับผมประมาณนั้นนะฮะโอเควันนี้ใครจะมาเป็นผู้โชคร้ายให้กับเราฮะ โอ้โหวันนี้คน on ก็จะว่าเยอะดีไหมอ่ะผมว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้เรียกได้ว่ามันก็ดึกแล้วนะผมมาเอาใครดีอ่านี่แล้วกันอะไรเนี่ย พองพองเต้ห้าหกหนึ่งหกเหรอฮะพองพ่องตายเปล่าพ่องตายเหรอวะ <laughs> กูไม่รู้จริงๆว่ะเฮ้ยมันมันจะเป็นพองเต้มันคืออะไรวะพองเต้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าน่าจะพ่องตายเนี่ยผมผมไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะผมก็ใครที่เข้ามายังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมกดได้ละกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์แล้วก็มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านใต้นี่เลยวันนี้นะฮะเราเข้ามาดูคุณพ่องตายห้าหกหนึ่งหกนะครับผมนะถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับผมมาผมจะมาลุ้นกันว่าเขาจะเล่นเป็นอะไรเขาเล่นเป็นสามทางนะครับอ่าจัดไปเล่นตัวอะไรวะเนี่ย corrupted นะครับโอ้ โอ้เล่นไปแล้วสี่นาทีด้วยเนี่ยผมจังหวะนี้ฮะเหมือนมีการเอ้าเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวสี่ห้าว่ะเฮ้ยมีการหลุดออกไปจากทีมเราเนี่ยผมใครไม่รู้แต่ว่าเพเบิลครับผม stun สวยยิงไปหนึ่งทีครับผมโอ้โหยกเข้ามาตีทีตีได้ไหมโอ้โหตีไม่ได้ครับไม่ทันครับผมโอ้โหมาได้ก็หกศูนย์พูนสวัสดิ์แล้วเนี่ยครับผมแหมเมื่อกี้เหมือนจะมีใครหลุดออกไปนะครับดีไฟเลอร์นะครับผม โอเคประมาณนั้นนะครับก็ฮีโร่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับของสองทีมนะครับเรียกได้ว่าไร้กาดนะครับ late ไปนี่ผมว่าแย่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยแหมทีมนู้นมีทั้งแท้งมีทั้งตัวเปิดมีทั้ง carry โอ้โหแม่งมีครบเลยอะเอาจริงนะผมสุ่มปะนี่นี่นี่รู้ว่าเฮ้ยสุ่มเจอคนรู้จักว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะสรุปชื่อมึงอ่านว่าอะไรเนี่ยกูอยากจะถามจริงๆเลยนะฮะเออก็นั่นแหละครับตอนนี้นะครับผมผ่านไปแล้วนะครับเกือบจะห้านาทีนะครับผมก็เล่นกันไปแล้วเอ่อหกตัวนะครับทีมเรานำมาแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับผมอืมเอาเอาแบบสี่ห้าก็ชนะจบป่ะเออก็ก็ไม่มีอะไรอ่ะใช่ไหมเออจะไปซีเรียสอะไรเนี่ยฮะใช่ไหมโอเคจัดไป warp ลงมาเลนล่างฮะยังไงต่อขอมาฟาร์มนิดนึงได้ไหมนะครับผมแบบว่าจนมากอะไรประมาณนี้นะครับผม kill ไปหนึ่งตัว assist อีกหนึ่งตัวนะครับจ้าเอ๋มันใครวะเนี่ยไอ้นี่มันน้องแม็กแน่นอนนะฮะ ใช่บอกว่าแม็กน้องแม็กแม็กบอกว่าแม็กดิเออน้องแม็กยิงไปดิน้องแม็กทำไมอ่ะเออน้องแม็กบอกมึงเป็นเหี้ยอะไรยิงกูจริงอ่ะใช่ไหม เออนะฮะเฮ้ยเฮ้ยมาฟาร์มงี้ผมว่ามันเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผมว่ามันเริ่มไม่ใช่เลยนะนั่นไงเหลืองมาว่ะนั่นไงกลับบ้านฮะมึงตายแน่ๆครับผมรอดนี่กูให้ร้อยหนึ่งเลยนะผมเอาเลขบัญชีมาเลยนะครับคือมึงไม่มีทางรอดนะฮะแหมมึงฟาร์มลึกไปแบบเนี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ยิงนี่ถ้ามึงเลือกที่จะยิงไอ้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 น้องแม็กตั้งแต่แรกนี่ผมว่าอาจจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าตอนนี้นี่เรียกว่าทีมเรานะครับโดนไปแล้วสองตัวด้วยกันนะครับผมสกอร์ตอนนี้ตองหนึ่งนะฮะเลขสวยนะฮะแหม skill สองนี่ทำไมรู้สึกมันแรงๆจริงวะอ๋อพี่แกอัพหนึ่งสองนำนะฮะอืมว่าอย่างนั้น skill สามยังไม่อัพหรือเปล่าวะเออยังไม่อัพถูกละนะฮะเดี๋ยวกินน้ำแป๊บนึงฮะ อืม มันไม่มีอะไรมีความสุขไปกว่านั่งเล่นเกมพากย์เกมแล้วแบบว่ามีน้ำที่เราชอบกับกินอะไรเงี้ยฮะมันเป็นอะไรที่มีความสุขมากซึ่งจังหวะนี้ครับผมเพเบิล stun ไปหนึ่งหนแล้วก็มายกด้วยโอ้ด็อกเตอร์บินเข้ามาจากไหนไม่รู้เนี่ยผม skill เข้าไปหนึ่งทีถามว่าแรงไหมแรงครับผมแรงโดนยกไปมึงกลับบ้านเก่าไปกลับบ้านเก่าไปมึงสะใจมากเมื่อกี้เกือบไม่ได้มึงเอ๋ยเนี่ยฮะ hook ไปไหม hook ป่ะน่ะ hook ไหมไม่ hook นะครับแหม hook ป้อมได้ hook ไปแล้วนะครับผมเดโวบอกอย่างนั้นนะฮะอืมมันก็ตลก hook ป้อมไอ้เหี้ยนะฮะ เอาว่าผมตอนนี้ยังไงครับผ่านไปแล้วนะครับผมหกนาทีนะฮะเกมนี้รู้สึกว่าจะเราเข้ามาแบบดูเหมือนแบบเกมสดใหม่อะฮะคือแบบว่าแม่งเพิ่งเริ่มกันไม่กี่นาทีอะไรประมาณนี้นะครับผมจริงๆแบบผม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 หวังให้แบบว่า เปิดเข้ามาไอ้สุ่มเข้ามาปุ๊บมาเจอแบบเกมแม่งผ่านไปแล้วสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยเออนะผมว่ามันนะเว้ยเฮ้ยแบบว่าแม่งไม่ต้องดูพวกแม่งนั่งฟาร์มอะอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่เป็นสีสันของรายการนี้เลยนะเพราะว่าคือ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 มึงไม่รู้ไงว่ามันเล่นตัวอะไรอยู่แล้วไม่รู้ว่ามันเล่นไปนานขนาดไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ เออนะครับผมผมชอบนะครับผมซึ่งจังหวะนี้ทีมเขามากันถึงสามมาแต่ถามว่าทีมเรามากี่ตัวทีมเราก็มาสามด็อกเตอร์พุ่งมาแล้วกูว่าแล้วไงยังดูดทันอยู่แต่ว่าตอนนี้น้องแม็กครับผม stun เสียบนะผมเพื่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยรอดไหมเนี่ยรอดไหมโอ้โห skill หนึ่งไปหนึ่งทีเนี่ยผมแต่ว่าไม่ได้ kill ฮะเสียดายจริงๆเนี่ยผมเหมือนเพื่อนจะช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตัวอะไรอยู่ตรงนี้วะมันยืนวนอะไรของมันวะเนี่ยเป๊ปอะเอ้ยโบกจนเพื่อนตายแม่ง skill ยังไม่ใช่สัก skill เลยไอ้บ้า โอ้โรคจิตนะเนี่ยเราเนี่ยโอ้โหเป๊ปนะฮะอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้เหมือนกันแต่ผมก็เห็นเมื่อกี้ทีมเราก็อยู่สามคนไม่เหรอวะนะผมซึ่งจังหวะนี้ฮะแมนแมนกับบีสวูดครับผมโอ้ทีมเขามากันเยอะครับโอ้โหเพเบิลฮะยกเข้าไปตีหนึ่งทีโอ้โหพี่แกไม่ตีฮะพี่แก skill เลยนะผมตอนนี้เดโวก็กำลังงงเอ๊ะกูจะช่วยเพื่อนดีไหมนี่ฮะคอร์รัปเต้ก็บอกว่าเฮ้ยกูเอาอ่ะกูเอาอ่ะจังหวะนี้กูต้องเอาแล้วล่ะเนี่ยผมเอาฮะแมนแมนเราจะรอดไหมไม่น่ารอดครับผมรอดนี่ผมให้ร้อยหนึ่งเลยเรียบร้อยครับผมไปแล้วนะเดโวจัดหน่อยเปล่าเอาไหมล่ะน้องเดน้องเดว่าไงน้องเดน้องแม็กก็บอกอยากจะเอาอยู่นะนี่ไง hook แบบนี้โดนไหมล่ะไม่โดนนะโอ้โหถ้าโดนนี่กรี๊ดลั่นบ้านเลยนะฮะ กินน้ำแป๊บไอ้เหี้ยแม่งรู้สึกช่วงนี้นี่หน้าร้อนนี่คอแห้งนะครับผมแบบพูดแป๊บๆนี่แม่งคอแห้งอีกแล้วนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับผมอืม คือจะบอกว่ามันไม่ใช่ acting นะครับผมแบบว่าไอ้เหี้ยแม่งพากไปพากมาเหี้ยกินน้ำแป๊บไอ้เหี้ยมึงตลกเหรอลิกอะไรเงี้ยคือคือจริงๆครับผมเป็นคนแบบพูดพูดเยอะอย่างนี้แหละแล้วคือผมพูดเสียงดังไงแล้วแบบว่ามันมันก็ต้องกินน้ำอ่ะนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวเสียงมันจะแอะอะไรเงี้ยโอ้ยเหี้ย มา พักต่อลุยต่อนะครับตอนนี้น้องลิงของเราครับผม standby ที่เลนกลางฮะโอ้โหล่างนี่ Mountain Dew ด้วยนะครับผมโคตรจะเท่โคตรจะเถื่อนหรือเปล่าวะไม่ใช่ Mountain Dew วะกูก็ไม่รู้กูก็ลืมนะผมเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมเลิกเล่นฮอนโอ้โหมาเต็มเต็มครับผมมีหน้าล่ะทำไมมันถึงยืนแปลกๆนะมันถึงตีเบาๆนะครับผมอืม ว่ายังไงฮะมีขำไปหนึ่งดอกนะทางด้านของ Corrupted ของเรา นะฮะก็เรียกได้ว่ากินไก่ไปตัวหนึ่งนะทีมเราไม่เป็นไรฮะแหมก็ลองก็จะได้รู้ไงไม่ลองรู้ได้ไงใช่ไหมนี่ไงฮุกเข้าไปครับผมโอ้ยอดแดกไปดี เนี่ยผมทีมเขาก็ยังไม่กล้าได้บ้านนะครับเพราะว่าคือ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 ก็กลัวมันไม่ได้ไงใช่ไหมเพราะว่า Corrupted มัน skill มันก็แรงอยู่แล้วนี่ครับโอเค แม่ Defiler หลุดครับเสียดายครับผมแต่ถ้าเกมนี้ชนะเนี่ยก็จะเป็นเกมอีกหนึ่งเกมคุณภาพเลยนะเกมนี้ นะผ่านไปแล้วนะครับผมประมาณเก้านาทีนะครับอ่าจะพูดไม่ได้ครับว่าใครได้เปรียบนะครับผมแต่ว่าเรื่องป้อมในทีมนู้นได้มาอยู่ป้อมหนึ่ง นะฮะก็ต้องดูต่อไปครับคือผมว่า carry เราน่าจะโหดกว่าไหมอ่ะคือแม่งมีสองตัวเว้ยมีตัวเปิดก็มีตัวแท้งก็มีถือว่าครบนะครับตำแหน่งนะครับผมแต่มันไม่มี support ไงแต่คือสำหรับคนไทยแล้วนะครับไม่มี support ก็คือมันมันก็คือทีมครบได้นะครับเพราะว่ามันมันก็ไม่ค่อยจะเล่นกันอยู่แล้วนะครับผมซึ่งจังหวะนี้เหมือนจะเจอครับผมด็อกเตอร์แม่งยังไม่รู้ตัวด้วยไงเออไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะมีการ hook เอ้ยแม่งโดนว่ะเอ้ายำยำเรียบร้อยครับผมโอ้แม่งเสือกโดนไง โอ้ยเดโวคนนี้ธรรมดาที่ไหนฮะโหสมแล้วครับผมกรอบทองเนี่ยจังหวะนี้มีการ warp ไปเลนกลางครับผมถามว่าจะรอดปะล่ะหลอดเซลฟี่ฮะหลอดเซลฟี่บอกว่ากูหนีก่อนนะครับเดโว hook เข้าไปครับผมโดนไหมล่ะไม่โดนฮะโอ้ถ้ามึงโดนนี่มึงก็จะยอดมนุษย์เกินนะเฮียจริงๆนะครับผมกูก็นึกว่า hack map มาอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคครับผมมาตอนนี้ตังมีอยู่เก้าร้อยกว่าบาทนะครับโอ้โหรวยว่ะเฮ้ยพี่แกแม่ง carry ตัวจริงว่ะเฮ้ยว่ายังไงวะหลอดเมื่อกี้มึงฉิวเฉียดนะมึงนะ แหมเดี๋ยวกูบิงเมื่อไหร่บิงหรือยังเนี่ยยังนะฮะบิงก็ไวไปเนาะสิบนาทีนะฮะ เอาครับผมเอาฮะว่ายังไงยิงไปดิยิงไปดิกลัวที่ไหนแล้วไอ้นี่ลิงตัวจริงตัวปลอมเนี่ยน่าจะตัวจริงอะฮะตัวปลอมมันน่าจะหมดเวลาไปแล้วมีการฮุกเข้าไปนะครับ ฮะ มันรู้เพื่อนมันเหรอวะหรืออะไรวะ อะไรเอ้ยไม่ใช่ดิเมื่อกี้มันไม่มีเพื่อนอยู่แถวนี้แล้วมันฮุกอะไรวะมันก็คงฮุกว่าวแหละฮะนั่นแหละฮะผมกูงงนะฮะกูเล่นเองงงเองฮะตอนนี้นี่ครับผมมีการแบบวิ่งกันมาสามคนทีมเราทีมเขาเหมือนจะไม่ฟาร์มกันเลยนะครับเรียกได้ว่าออตลอดเลยนะครับผมคือแบบว่าเห็นทีมเราแบบเสียจำเออเสียเสียเปรียบด้วยจำนวนแล้วเนี่ยก็แม่งมาเรื่อยๆรัวๆเลยนะครับผมแต่ว่า ถ้าสังเกตดีๆคือ carry ทีมนู้นฟาร์มอยู่นะอืมก็ปล่อยให้ตัวพวกนี้มันมาออกันนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นการกดดันแขนงหนึ่งนะผมเดโวฮะ hook ไปหน่อยไหมล่ะ hook ไปหน่อยไหมสักนี้สักหน่อยมีการแหลกนิดหน่อยแต่ว่าตอนนี้เอ้ยตัวจริงเหรอนะตัวจริงนะครับผมมี skill แวบๆเมื่อกี้แต่ว่าทีมเขาก็เหมือนจะรอเหมือนกันนะผมน้องแม็กเสียบมาสวยฮะน้องแม็กนี่กด ulti มาแล้วจังหวะนี้โดน stun เข้าไปหนึ่งดอกจากทางด้านของเพเบิลฮะโอ้ น้องบิสวูดบอกว่าเฮียมึงใจเย็นนะสัตว์มึงเข้ากันนี่มึงไม่เกรงใจกูเลยแม่งวิ่งช้าแบบนี้นะผมอืม แต่ป้อมก็น่าจะแตกนะครับแล้วป้อมบนก็น่าจะโดนด้วยไหมไม่น่าจะแตกนะผมแต่ไม่รู้แต่ตอนนี้ป้อมกลางแตกแน่ๆชัวร์หนึ่งป้อมแล้วนะผมตังค์มีอยู่พันสี่นะครับดูซิว่าจะออกเป็นอะไรนะผม เดาใจพี่แกยากครับผมตอนนี้เพปเปิลไม่น่ารอดครับผมแบบนี้นะฮะอุ้ยเอาเอาฟินสูงไหมฟินฟินเอ้ย แหมเห็นเขาเวลสี่หน่อยนี่วิ่งเข้าเอาใหญ่เลยเอ้ยแม่งพี่แกแม่งเอาอ่ะโอ้วิ่งอ้อมมาแล้วฮะ ใจเย็นๆก่อนเป๊ปเอ๋ยมึงดูเลือดมึงด้วยเฮียเขาซูมึงก็ตายแล้วนะฮะแต่มันซูไม่ได้นะผมเวลสี่เออ โอเคฮะ อือหือ ออกเป็นอะไรเนี่ยบอร์ดบอร์ดซอสเหรอวะบอร์ดเออนั่นแหละฮะสักสักอย่างครับผมว่าเป็นว่าไอ้ดาบพันสองนะครับเรียกโคตรเท่เลยตอนนี้นะผมก็น่าจะออกวอล์กอะฮะออกมาแบบนี้นะครับผมไม่น่าจะออกรูเทเบอร์มั้งนะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปไหนได้บ้างนะฮะเนี่ยเนี่ยฮะมันมันต้องวอล์กอะมันต้องวอล์กแล้วแหละนะครับคงไม่ใช่สะท้อนนะฮะคงไม่ใช่คีด้วยนะผมเอ้ยแต่แต่คีอาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่าผมว่ามันแม่งเวลเก้ามันจะออกคีมันก็จะเถื่อนไปเนาะอะไรประมาณนั้นซึ่งจังหวะนี้ครับผมเป็นการโซโล่เอ้ยไม่ใช่โซโล่ดิเป็นการ gank นะครับเลนบนนะผม kill ทางด้านของเดอะแมดแมนไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะไอ้แกพี่กูมาฟาร์มห้าวเป้งงี้กะเดี๋ยวมึงเจอแกด็อกน้องด็อกเนี่ยน้องด็อกนี่ชอบแบบด็อกแดกบินมาอะไรงี้ไงเข้าใจป่ะอาจจะอาจจะจะนั่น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  standby แล้วไงน้องด็อกนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยบิสวูดของเราเออไม่ใช่บิสดิอ่าชื่ออะไรวะเดโวนะครับยังไม่มี blink นะครับผมก็ ผมว่ามันไม่มาหรอกไอ้เหี้ยมันนาครึ่งหลอดนะฮะเอ้ยมันมาครับมันมามันมามึงก็ไปอ้าวเดี๋ยวก่อนหลอดเซลฟี่มาจากไหนโอ้โหพี่แกสู้ครับผมสู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจี้โอ้ยเหี้ยวิ่งไปโดนระเบิดเข้าไปเวนเอ้ย โอ้ยหุยได้ได้ได้อยู่ฮะพี่แกแม่งใจแข็งอยู่จังหวะนี้ <laughs> ฮุกไม่โดนฮะมือมันสั้นไปนะครับผมโอ้มาแล้วฮะผมตอนนี้ฮะบีสูตรครับผมจะตาขาดวะล่ะชะตาขาดไปแล้วนี่ไงกูมายำยำขาป้อมเลยครับผมสตันแถมไปหนึ่งทีโอ้สวยงามฮะโอ้โหไอ้เฮียนี่ไม่ต้องอะไรมากฮะเรียบร้อยครับผมโอ้โห too easy ด้วยนะผมซึ่งน้องแม็กมัดครับเข้ามาสวยครับผมแต่ถามว่าอุ้ยพี่แขนตีว่ะโอ้โห ulti คีบครับผมตอนนี้อ้าวมี blink ก็ไม่บอกนะผมซึ่งถามว่าได้ค่าไหมบอกเลยฮะโอ้โหแม่งครบทีมเอ้านั่นเนี่ยมันมันยังหันมาลาดเพื่อนนะครับไอเดโวเนี่ยโอ้โหแม่สุดยอดจริงๆฮะสมแล้วครับผมกรอบทองนะฮะพี่แกแบบว่าฝึกมาอย่างช่ำชองเลย นะฮะนี่สี่ต่อห้านะครับเนี่ยโอ้โหไม่หวั่นนะไม่หวั่นเกรงฮะ เออทำได้ดีทำได้ดีครับอืม โอเคนะครับผมอาฟาร์มไปบ้างเถอะพี่น้องเอ๋ยนะฮะเลิกออเลิกจนนะครับผมวลีเด็ดประจำวันนะฮะตอนนี้อ่ามึงจะวิ่งอ้อมมากันทำไมกูจะฟาร์มไอ้แมดแมนไอ้เวน นะฮะเดี๋ยวขอดูหน่อยฮะแมดแมนจะออกเป็นอะไรน้องแมดแมนน่าจะออกโอ้มาก็สายลูเคเบอร์นะครับมันมันมีอยู่สายเดียวอะฮะไอ้เหี้ยนี่นะครับผมแต่บางคนอาจจะเล่นเป็นสายแก๊งมาเลยก็มีผมก็ไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยดูจากไอเทมนั่นนั่นน่ะมันยังสไลด์ไงมึงรวยมานานเหรอเนี่ยเออมันก็บอกกูรวยจบไปเฮียขวดก็มีซัตเทนเนอร์ก็มานะฮะว่าอย่างนั้นนะผม โอเคก็ดูจากที่ไอเทมที่อ่าคุณอะไรเนี่ยอ่าพ่องตายนะครับใช่ไหมนะครับผมออกเนี่ยก็น่าจะออกมาเป็นวอล์กนะฮะโอ้โหชื่อมึงผมไม่แน่ใจผมมันมันมันจะเป็นพ่องเต้ปองเต้เงี้ยเหรอวะปองเต้โปเต้อะไรประมาณนี้เหรอวะไม่น่าใช่นะผมว่านั่นมันจะพ่องตายแน่ๆนะครับผมนะสักอย่างนะครับผมตอนนี้มีตังอยู่ห้าร้อยนะครับผมใกล้ได้แล้วฮะสำหรับอ่า Assassin ชาวนะครับดูว่าพระคุณมินวอล์ก นะผมยิน visibility ฮะเปเปิลของเรานะครับผมบิงเฮ้อะมึงอะบิงสักทีเถอะบิงยังเนี่ยบิงแล้วนะฮะโอเคดีมากฮะทำดีทำดี ทำดีก็ทำได้นี่หว่าเออ เอาฮะถึงสถานการณ์สกอร์เราจะยังได้เปรียบอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเรื่องเลเวลผมว่ามันไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยนะ เออแล้วก็เรื่องป้อมเนี่ยก็ยังเสียเปรียบด้วยซ้ำนะครับก็ต้องเล่นระมัดระวังอ่ะจริงๆคือทีมนู้นแม่งมันมาเรื่อยๆเลยเนี่ยไอ้เหี้ยมันไม่ฟาร์มเลยอ่ะโอ้นะฮะ ก็ก็คือถ้ามึงอพลาดอแพ้เนี่ยเวลมันก็นำมึงได้นะฮะพูดง่ายๆเลยนะผมซึ่งจังหวะนี้มีการฮุกนะฮะซึ่งถามว่าโดนไหมก็ก็ไม่โดนนะฮะเพราะมันไม่มีใครตายตอนนี้นะครับผมถามว่าตลกไหมก็ไม่ตลกอะฮะเออ ทีมเขาก็ เหมือนซื้อเวลาให้ฟินฟาร์มอะครับแล้วฟินโอ้ฟาร์มป่าปะเนี่ย ผมว่าฟินฟาร์มป่าอยู่แน่นอนจังหวะนี้ครับผมเพเบิลเข้าไปเขาโอ้สี่หนึ่งไม่เคยหวั่นครับผม skill ไปหนึ่งทีฮะ corrupted disciple นะครับผมโอ้โห hook creep ไปนะผมจะฟาร์มก็ไม่บอกนะฮะน้องน้องเดย์นะครับน้องเดย์ว่าไงวะว่าไงกด ulti มาอยากจะสัมผัสเนื้อแนบเนื้อหน่อยนะครับผมแต่ว่ามันไม่มีโอกาสได้ทำอย่างนั้นสิฮะอันนั้นนั่นนั่นนั่นลิงบอกไอ้เหี้ยจะได้บวกไม่บวกไม่รู้แต่กูขอโชว์กอบทองฮิวฮิวมาเลชั่นหน่อยเฮ้ยโอ้โหแม็กเข้าสวยครับแม็กเข้าสวยมากเฮ้ยยิงดิเพื่อนโอ้โหไม่ทันครับผมเสียดายมากอะเมื่อกี้ทหารไปยิงผมว่าได้ว่ะ เอ้ยนะครับผมเอ้าโดนด้วยครับผมโอ้โหเกมนี้ฮะบอกเลยเดโวครับผมดูอ้าวจังหวะนี้ครับผมเพปเปิลวะเข้ามาช่วยเพื่อนครับผมแต่ถามว่าได้ไหมโอ้ได้ครับผมแมทแมนมันมาลาดเพื่อนแบบนี้นะครับผมจิตใจมึงทำด้วยอะไรฮะตอนนี้ตีเข้าไปหนึ่งทีครับผมเดโววิ่งมาแบบนี้ฮุกไม่อ้าวมึงมึงพลาดมึงพลาดแล้วมึงวับโชว์กูแบบนี้แหม อืมกล้วยทอดสองถุงฮะเป็นสกอร์ที่เรียกได้ว่าน่าภาคภูมิใจมากครับผมของเดอะแมดแมนนะและเดอะแมดแมนโอ้ไม่ตายไม่ตายไม่ตายแมดแมนก็ได้มาเป็นอ่าลูเคเบอร์แล้วนะครับก็น่าจะออกเป็นสตรีมบูทต่อไหมนะไม่แน่ก็อาจจะเป็นเอลเดอร์ไปเลยนะฮะไม่แน่ไม่แน่โอ้โหแมดแมนเอลเดอร์นะฮะโคตรเถื่อนนี่อ่ะจริงนะครับผมตอนนี้นะครับได้มาเป็น Assassin Shroud แล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ออกมาเป็นวอร์ดหนึ่งอันด้วยนะครับ carry หัวใจ support จริงๆนะคนนี้ แน่ มีการ deny ป้อมนะครับทีมนู้ deny ป้อมกลางนะครับผมโอเคเรียกได้ว่าตอนนี้ป้อมเท่ากันแล้วนะฮะอืมแต่สกอร์นี่ไม่เท่าแล้วนะรู้สึกว่าแปด สาม ยี่สิบสี่นะครับผมเกือบสามเท่าตัวนะครับอืมดีดีฮะโอ้โหงานดีครับเกมนี้ แม่ อืม ยิงฟาร์มเข้าไปหน่อยฮะฟาร์มหน่อยนะครับผมนานๆทีขอฟาร์มนะมีการติ๊กทางด้านของน้องแม็กนะฮะถ้าจัดน้องแม็กนี่ก็น่าจะสนุกอยู่นะผมแต่ว่าโอ้ invis ครับ invis ครับผมปักวอร์ดเข้าไปหน่อย นะครับผมโอ้โหเฮียนี่แม่งจะอิ่มไรสัตว์เอ้ยน้องน้องเดย์กูเนี่ยเฮียน้องเดย์อ้าวใครวะเนี่ยเดี๋ยวน้องเดย์สิบเอ็ดศูนย์นะครับอุ้ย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 ว่าไงวะว่าไงเข้ามาท่าตรงนี้ว่ะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งไปเรื่อยๆโดน burn นะครับผมจังหวะนี้ฮะกด skill สองเข้ามาอ้าวเพเบิลครับมึงจะเข้าเพื่อนกูเหรอเข้าเพื่อนเข้าเพื่อนกูเหรอโอ้โดนเพเบิลฆ่าไปฮะอ่าฟินวีสูตรครับผมอ้าวยังซูมยังไม่รู้นะครับว่านั่นเป็นตัวปลอมนะผมพี่แกนี่เรียกได้ว่าใส่ซื่อบริสุทธิ์จริงๆครับผมตอนนี้ฮะเออเอาแล้วทำไมมันเห็นไว้เฮียเอาจังหวะนี้ครับผมเหมือนจะได้ไหมไม่ได้ครับผมแต่ว่าได้ฟินบีสูตรไปนะครับผมเป็นการป๊อกเด็กสองดอกทางด้านของเพเบิลนะครับแต่เพเบิลก็น่าจะต้องกลับบ้านนะฮะ แม่ พี่กูแม่งยังไม่ทันได้แบบง้างยิงอะไรกับเขาเลยเฮียแม่งโดนละนะเกมนี้น่าจะต้องชังเฮดไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันโคตรสดนะฮะเออ แย่มากฮะแย่ๆนะครับผมโอเคตอนนี้ว่ายังไงฮะระวังมึงระวังอะไรล่ะแมทแมนกู ulti แล้วอะนะครับผมอ้าวเฮ้ยไอ้เฮียนี่แม่ง hook ไปกินแบบนี้ไม่แบ่งเพื่อนเลยนะครับผมอือหือสไลด์ออกมาฮะถามว่ารอดไหมล่ะรอดนะครับเอ้ยไม่รอดไอ้เฮียพูดผิดไอ้สัตว์นี่ไงมึงจะอิ่มไหมยังเนี่ยน่าจะใกล้เลยนะอีกสองสามตัวนะครับอือหือสุดยอดนะเดโวแม่งโคตรโคตรเถื่อนนะโคตรเฟี้ยวจริงเกมนี้นะครับผมแม่ง hook hook ดัก map hook เฮีย hook แม่งโคตรแม่นเลยเฮียจริง อืมโอเคฮะจะเกิดแล้วครับน้อง Corrupted ของเราดูซิว่า item ที่ต่อไปนะครับจะออกมาเป็นอะไรเนี่ยครับ warp ลงเลนกลางซื้อ warp เป็นเด็กดีไงฮะพก warp นะครับบางคนแม่งเล่นไม่พก warp ไอ้เหี้ยกูแบบปวดหัวปวดหัวไอ้เหี้ยไปดันคนเดียวแล้วแม่งไม่พก warp อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมประสบการณ์ตรงฮะเจอบ่อยแบบเนี้ยนะฮะโคตรจะอารมณ์เสีย ไอ้เหี้ยไม่ใช่ อาร์ โอ วี ไอ้สัตว์แม่งจะได้ warp ตลอดไอ้เวนนะฮะ <laughs> เล่นเองดราม่าเองไอ้สัตว์ โอ้ยมึงคิดมึงฆ่ามันได้เหรอมึงยิงที skill หนึ่งทีไม่น่าจะตายหรอกอ้าวเฮ้ยอ้าวแต่ว่าถ้าแบบนี้น่าจะได้แน่นอนนะผมตีไปเรียบร้อยครับผมไม่ลาดเพื่อนนะไม่ลาดเพื่อนนะครับผมอยากเห็นเพื่อนอิ่มอยากได้ตังค์ไงนะครับเหลืออีกสองตัวเท่านั้นนะครับผมเดวงเรานะฮะฟิลฟ้าจริงๆนะจะถามว่าตี creep ไหวไหมก็คงต้องบอกว่ามันก็ยังไม่ไหวนะแต่ตอนนี้เนี่ยเดโวบิง hook มาล่ะอุ้ยน้องลิงของเรา เอ็ม เค สุกี้อ้าววิ่งอ้อมมาแบบนี้ฮะ มันจะรอดไหมล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิงลิงฮะอืมลิงลิงลิงก็แบบเออกูก็กลัวเดโวอ่ะเนาะอะไรอย่างงี้นะผมโหถ้าเดโวผมว่าเดโวไปผมว่าได้ kill เว้ยจริง นะฮะแต่แม่งเอาตัวปลอมไปมันคิดอะไรอยู่ไอ้บ้าไอ้บ้าบอนะครับเลนกลางว่ายังไงครับผมหลอดเซลฟี่นะฮะเจอกับเดโวตัวปลอมนะครับผม โอเคนะฮะก็เอาตัวปลอมไปขู่กันเล่นๆอะไรประมาณนี้เดียโวออกบิงยังบิงแล้วนะฮะโอเคมีการติ๊กบอกโจมตีเว้ยไอ้เฮียมึงมาฟาร์มอะไรกันนักหนาวะน่ารำคาญนะฮะ อืมเก็บมาเป็นอ่า refreshment rune นะครับผมเพื่อเด้งเลือดเด้งมานาแต่ตอนนี้เลนกลางอะไรวะเนี่ยตัวจริงตัวปลอมน้องแม็กนะฮะเหมือนจะลุมตะลุมบอลกันอยู่นะครับผมลุมใครวะ มันลุมใครวะลุมตัวปลอมไม่ใช่เหรอหรืออะไรวะน่ะไอ้เหี้ยไม่รู้แต่ตอนนี้มีการบิงเข้าไปแล้วครับผมอ้าวไอ้เหี้ยแม่งดึงไม่โดนฮะแล้วมีการตายนะครับผมเพปเปอร์ของเราตายไปครับผมตอนนี้ครับผมเอายำเอาแม่งยำไม่ได้วะเหี้ยมันยำยังไม่ได้ที่ตอนนี้ครับผมเอาเรียบร้อยครับผมด็อกเตอร์รีพอร์เซอร์มาเนี่ยผมแต่ว่าเดโวบอกไอ้เหี้ยการอิ่มของกูมันสำคัญนักไอ้เหี้ยมึงมึงตายก็ตายไปเถอะอะไรอย่างงี้เอาวิ่งสวนสวนทางสวนกระแสล่ะเออทำไมมันเห็นวะมันเห็นได้ยังไงวะอุ้ยเรียบร้อยนะมันจิตสัมผัสหรือมันเห็นวะ ผมไม่รู้ไอ้เหี้ยจริงๆนะครับผมซึ่งจังหวะนี้เดโวแบบไอ้เหี้ยแม่งไม่คิดเลยสัตว์แม่งหนีเลยนะฮะ <laughs> คือการอิ่มของกูสำคัญมากนะครับผมว่าอย่างนั้นนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับเป็นผมก็ทำงั้นนะฮะแบบว่าเฮ้ยเพื่อนขอโทษเว้ยแต่กูต้องไปจริงว่ะอะไรอย่างนี้นะครับ ตังมีอยู่พันสี่นะครับผมก็มีการซูมนะฮะซูมทำไมวะซูมทำไมวะนี่ก็อ๋อเป็นประการประจานเนี่ยไอ้เหี้ยนี่แหละทิ้งกูเว้ยเออเข้าใจว่านะผมมาแล้ว regen ใช่ไหมอืมมึงมาดูดใครนั่นไงกดเองด้วยนะครับผมซึ่งจังหวะนี้เอาแม่งเอาว่ะแม่งเอาว่ะอยากจะปิดตำนานสักหน่อยแต่แม่งเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยก็อยากไม่อยากเอาเหมือนกันนะผมเดโวเฮ้ยเดโวเฮ้ยเดโวกูรู้ว่าหิวนั่นไงได้นะครับผมอ้าวอิ่มแล้วเหรอ อ้าวมันอ๋อโอเคนั่นน่ะ โอ้โหมึงอิ่มแล้วมึงไม่เอาวันนายไปด้วยเลยเฮียแม่งเอาอย่างงี้นะฮะมีการขำหนึ่งดอกทางด้านของนะครับ corrupted disciple ของเรานะผมมีการบวก concede ครับโอ้โห ป้อมสองยังไม่แตกเลยมึง con แล้วเหรอไอ้เฮียแม่งโคตรเถื่อนนี่อ่ะ แหมแบบว่ามึงปล่อยมัน con เอ้ยแม่มึงปล่อยมันอิ่มมาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะโวยวายเนี่ยโอ้แต่เวลานี้ผมว่าเด็กๆนอนหมดแล้วมั้งแต่ก็ไม่แน่นะฮะอาจจะมีเด็กสายนอนดึกก็ได้นะครับผมซึ่งตอนนี้นี่คิดชุดนี้แม่งก็ยังไม่ตายสักทีนะผมอ่ะตีไปฮะตีไปแมทแมนแม่งซอยยิกซอยยิกเลยนะผม โอ้ยขอดูสกอร์แมทแมนหน่อยดิโอ้โหหกสี่สี่นะครับโคตรจะเถื่อนโคตรจะเฟี้ยวนะครับผม แต่ใครจะสู้พี่ Corrupted กูได้อะไรเฮียแม่ง assist แม่งสิบสองตัวนะฮะเพราะว่าเป็นเป็นคนแบบไม่รัดไงไม่รัดเพื่อนนะครับผมแบบ skill แบบมันก็ได้ตังค์เหมือนกันนะใช่ไหม เออออมไม้ออมไม้ด้วยนะครับผมเออผมว่าถ้าฟินเกิดขึ้นมาเนี่ยมือพวกมึงก็บรรลัยได้เหมือนกันนะผมยิงแบบแม่งอิ่มแบบแบบนี้แล้วถ้าเกมพลิกคือมึงก็ต้องได้ตายกันมั่งแหละใช่ไหมแล้วพอมึงตายตังค์เท่าไหร่นะพันประมาณพันห้านะครับโอ้โหถ้าแม่งตกไปอยู่ในมือฟินนี่มึงเอ้ยเอาครับผมมาแล้วครับผมมา เดโวบอกกูรออยู่เรียบร้อยครับผมพี่แกแม่งใส่ skill แม่งหมดแม็กจริงๆซึ่งจังหวะนี้น้องแม็กเข้ามาสวยฮะแต่ว่าน้อง Corrupted ของเราอยู่วงหลังแบบนี้ถามว่ารอดไหมไม่น่ารอดนะครับผมเอาเดโวฮะนี่แหละมึงจังหวะนี้แหละมึงเอ๋ยผมว่ารอดโคตรยากเลยฮะรอดรอดเอ้ยเอ้ยรอดรอดแล้วเนี่ยรอดเอ้ยรอดครับผมโอ้โห นะทีมเขาไม่มีแบบอะไรจะมาแบบเขาเรียกอะไรอะขัดการบิงนะครับก็ถือว่ารอดตัวไปนะมึงเกือบแล้วนะพันห้ามึงเนี่ยนี่มีขำไม่นานนะนะเดี๋ยวมึงจะขำได้อีกไม่นานนะไอสัตว์จริงๆนะรู้สึกว่าทีมเขาแม่งเริ่มหือเริ่มอือแล้วนะครับผมแมดแมนอยู่ไหนฮะ ฮีโร่ของฉันนะครับผมแมดแมนนะตอนนี้อะไรวะหน้าเลนล่างเลนนั่นไงแม่ ไอ้ฟีนเขาก็ออยู่ไหมล่ะเพื่อนมึงไปเก็บ rune อะไรวะจังหวะนี้ก็ผมมาจากการฟาร์มอย่างเนิ่นนานนะขอหน่อยขอหน่อยเสียบเข้าไปนั่นมึงมีดูดเลือดใช่ไหมมึงมีแต่ดูดเลือดมันไม่เด้งเลยอ่ะ โธ่ผมว่าดูดเลือดนี่เป็นไอเทมที่ควรจะออกแบบตอนที่มีไอเทม damage สักชิ้นอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะโอเคนะเว้ยคือผมว่ามันตีเบามากเลยนะแล้วเลือดแม่งไม่เด้งเลยอ่ะเหมือนไม่เด้งเลยฮะเด้งเหมือนไม่เด้งอะฮะอะไรประมาณนั้นนะครับผมอืม ผ่านไปแล้วนะครับเกือบจะยี่สิบห้านาทีนะครับผมเกมนี้แม่ง สูสีครับนี่ขนาดสี่ต่อห้ายังสูสีขนาดนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าตื่นตาตื่นใจพอสมควรนะครับออกมาเป็น glowstone แบบนี้ อืมนูโตนเหรอวะไม่ใช่ดิ คาถาฟ้าเหรอ โกโตนไปไหนได้บ้างอ่ะก็นูโตนคาถาฟ้า ไอคอน อุ้ย อุ้ยโอ้โหแม่มันมันมันเป็นได้หลายชิ้นมากเลยนะฮะ แต่ยกเว้นอ่า Spell Sunder ผมว่าไม่น่าจะออกนะผมไอคอนไม่แน่นะเว้ยเออไอ้เหี้ยกูไม่อยากจะเดาแต่แต่ว่า
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
คือ ถ้าถ้าเอาจากใจผมจริงๆนะผมว่าพี่แกน่าจะออกเป็น หนูอะไม่หนูก็ staff อะครับคือคือแต่ staff ฮีโร่ตัวนี้ผมว่ามันไม่โหดเท่าไหร่นะเว้ย หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันแล้วแต่สายคนนะครับผมแต่ว่ามันไม่มีการแบบเขาเรียกอะไรออกไอเทมถูกไอเทมผิดหรอกอยู่ที่ว่ามันออกมาแล้วมันโหดไหมแค่นั้นแหละนะฮะจบนะผมไม่มีอะไรเยอะนะครับแต่โอ้ถ้าออกนูมานี่การหลอดได้นะครับการดูดดูดด็อกเตอร์ได้การโดดลิงได้การซูมฟินอีกนะครับผมแต่ว่าก็โดนปลดง่ายเช่นกันนะเพราะว่าระยะซูมของฟินนี่มันค่อนข้างไกลนะครับผมก็สามารถปลดได้จากระยะไกลเลยทีเดียวว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าถ้าออกมาเป็น staff นะครับก็อาจจะยืนได้นานขึ้นเพราะมีเลือดนะครับผมและ ulti ก็จะโกงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะเออผมก็ไม่รู้ฮะก็ก็ดูฮะว่าแม่งจะออกอะไรแค่นั้นเองนะครับผม โอเคครับมามีการออกกันที่เลนล่างนะครับมีการติ๊กบอกระวังด้วยพวกมึงแม่งแหลมไปสองตัวสัตว์อย่าเพิ่งใจเย็นนี่เหี้ยทีมมีแค่สี่คนนะครับพี่น้อง นะครับผมพูดง่ายๆคือทีมเขาไม่มีโอกาส annihilation แล้วนะครับผมเพราะว่าทีมแม่งมีแค่สี่คนนะฮะก็ได้แค่ quad kill ครับสูงสุดนะครับผมเออเฮ้ย
ระวัง
มาแล้วมาแล้วมึงบีทบูดมึงนี่ตัวแรกครับผมแต่ว่าฟินบอกว่านี่แหละมันเป็นแผนครับพี่น้องเออลิงครับผมเอ้าฮุกเพื่อนอีกตอนนี้ครับผมแมดแมนตกอยู่ในความลำบากโอ้แม็กมัดเข้าสวยมากครับผมแต่ว่าเดโวครับผมตอนนี้เดโวตายที่ยังเดโวยังไม่ตายนะครับผมคอร์เตส ulti ได้ค่อนข้างสวยครับผมอ่ะกูไม่วิ่งตามอ่ะกูตามเฉยเลยตอนนี้มีการ walk ไปหนึ่งทีตอนนี้เดโวเข้ามาค่อนข้างสวยแต่ว่าแม็กมัด stun สวยมากฮะ โอ้รอดตัวไปนะครับผมตอนนี้บิงหนีฮะโอ้พี่แกแม่งไปวิ่งตามระเบิดอะโธมันไม่ใช่แบบนี้มันไม่ใช่หรือไม่เข้าใจเลยแม่คนจีนมาเชียวกูนะครับตอนนี้ ก็ทีมเราตายไปสามนะครับทีมเราตายไปสองนะครับผมก็แลกๆกันไปเนาะทีมเราแม่งตายตายสองเหมือนตายสามอะครับมีการบวก concede อีกรอบหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นการ con จริงๆหรือเปล่าฮะ ผมว่ายังอ่ะมันจะต้องมีคนสู้ดิเฮียสี่ต่อห้าแบบนี้อ่ะ บิงทำไมวะเอาจังหวะนี้ครับผมมาแล้วครับผมนั่นไงกูรอมึงอยู่กูรอมึงอยู่แม็กมัน stun ช้าไปฮะโอ้แต่ก็ได้ไปตัวหนึ่งนะครับผมโอ้ย มันสุดยอดเลยว่ะมันสุดยอดจริงๆนะฮะ เอาฮะก็ผมบอกเลยนะครับถ้ามึงยังเอ็นมันไม่ได้นะครับผมผมพูดตรงว่ายังไงก็แพ้นะครับเกมนี้ถึงฟินมันจะขนาดนี้ก็เหอะนะครับผมมันคือมันก็ late ได้นะครับคนเล่นไม่เก่งถ้ามันเล่นไปแบบแบบเกมนานแบบห้าสิบนาทีเนี่ยมันก็ต้องเกิดขึ้นมาบ้างแหละใช่ไหมมันก็ต้องมี item แบบเถื่อนๆอะไรเงี้ยเออนะครับผม มันอยู่ที่ระยะเวลานะครับตอนนี้ rune double damage นะครับผมก็มึงเก็บแล้วไปออเถอะนะครับหรือไม่ก็เก็บคองนะครับผมจริงๆกูแนะนำเลยนะฮะสกอร์ห่างกันยี่สิบตัวก็จริงนะครับแต่ว่า คือ คือคือมันก็แค่สกอร์อะพูดง่ายๆนะครับ จำนวนคนผมว่ามันสำคัญกว่านะฮะสี่ต่อห้าเฮียแค่นี้ก็รู้ละใช่ไหมเออ เอาว่าเฮ้ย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 โอ้ยเฮียนี่ก็บิงหนีตันปึ๊กปัดปัดปัดอะไรของมันน่ะใช่ไหม ดู damage ตีดู damage ตีดู damage ตีเฮียวอลมึงจะหมดแล้วเพื่อนอ้าวตามตามน่ะตามเห็นนั่นไงโอ้ยมุดว่ะพี่แกมุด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 หายอ้าวงงกลับวะเรียบร้อย ขอบคุณมากครับผม double มึงมีประโยชน์จริงๆเมื่อกี้นะ โอเคฮะยังไงครับผมเกิดมาครบแล้วฮะมาออกกันดีกว่าไปกันเถอะไปกันเถอะ โอเคฮะแต่ว่ายังไม่รู้จะออเลนไหนครับผมขอดูของเดอะแมดแมนหน่อยสิฮะเขาออกมาเป็นโอ้โหเขาจะออกวิงโบฮะข้ามคันไปไหมไอ้หนูไอ้เฮียแม่ง item damage ยังไม่มีเลย อืมแต่ลุงเฮเวอร์มันจะว่ามันเป็น damage มันก็ damage นะแต่ผมว่ามันไม่ใช่แบบ เออนั่นแหละช่างมันเถอะไอ้เหี้ย เออขอให้มึงยืนได้นานๆก็พอครับดูสกอร์หน่อยสิหกห้าเจ็ดนะครับผมเกือบจะเรียงแต่ไม่ใช่ตอนนี้ตีป้อมบนครับผมเรียกได้ว่าล่อซื้อกันบ้านได้หนึ่งทีนะครับโอเคอ้าวเฮ้ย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  ulti ว้าวอ่ะเฮ้ยชิบหายเอาเอายังยังยังเอาเฮ้ยดัดเอ้ยชิบหายแล้วไอ้ ชิบหายแล้วเอายังไงครับผมเอายำครับผมเอาโห ulti เสียไปครับผมเดโวฮะแต่ว่าไม่มี ulti แม็กบัสครับผมเรียกได้ว่าสบายนะครับผม skill หนึ่งเข้าไปฮะคอร์ปเต้ครับผมเรียกได้ว่าสวยงามครับผมตอนนี้ยังไงฮะด็อกเตอร์บินกลับบ้านแต่ว่าบอกเลยว่าป้อมสองแตกแน่นอนนะผมป้อมแสบป้อมสองแตกนะครับผมแต่ว่าทีมนู้นตายไปหนึ่งตัวฮะใครตายวะหลอดเจลฟี่ครับผมตัวแทงตายไปแล้วนะผมตอนนี้ยังไงครับผมด็อกเตอร์บินมาตายไหมไม่ตายครับผมลิงโดดฮะลิงโดดเข้าไปแต่ว่าแมดแมนยังยืนนิ่งเอาตีดูเลือดนี่ไงโอ้โหพลังแห่งการฟาร์มครับบอกเลยว่ามีผลสำแดงฤทธิ์ตอนนี้นี่แหละนะฮะสุดยอดนะฮะแหมปรบมือให้หนึ่งดอกครับน่าโอเคมีการบวก concede อีกรอบหนึ่งนะครับมึงบ้านเถอะตีบ้านมันเถอะจริงๆเออตายก็ตายเฮียจังหวะนี้พีชี่พี่เฮียไม่รู้จักเหรอ แต่ก็แต่มันจะได้พีชีพจริงฮะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยมันรู้ได้ยังไงวะมึงรู้ได้ยังไงอ่ะอ้าว อ้าว ไอ้เหี้ยมึงมาแล้วมาคอนไอ้เวรตะไลเอ้าคือคือกูงงฮะพี่พี่พ้องตายกูยังงงเลยนะผมอ้าวฮุกไปฮะฮุกถามว่าโดนไหมมาไม่โดนครับผมตอนนี้เกมจบคนไม่จบเอาจะตีจะเอาไม่เอามึงอะยังไงนะผมอ่ะมึงยกยกไหมยกยกไม่ยกยกงงงงอ้าวยังไงรอตันอยู่เป๊ปเป๊ปอ้าวบิงไปฮะตอนนี้ยังไงไอ้เหี้ยมึงให้กูดูหน่อยที่จังหวะนี้ครับผมเป็นการบวกฮะทางด้านของเพปกับหลอดเซลฟี่ฮะหลอดเซลฟี่ถึงจะหลุดไปแล้วเขาก็ยังมีคนเล่นให้อยู่อ้าวสตันไม่โดนฮะแต่ก็ตายอยู่ดีเนี่ยผมเรียบร้อยฮะโอเคนะผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมตั้งแต่ต้นยันจบเนี่ยผมก็สำหรับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ